คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast เราเคยได้ยินหลายคนพูดกับเราใช่ไหมครับว่า อย่าไปใส่ใจเสียงคำวิจารณ์ของคนอื่นมาก ทำชีวิตของเราให้ดีก็พอ แต่ผมมั่นใจว่าทั้งผู้ฟังและตัวผมเองคงจะเป็นคนประเภทเดียวกัน คือเราแคร์ความรู้สึกของผู้อื่นมากๆ เพราะเรารู้ว่านั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยใช่ไหมครับ พระเจ้าทรงยินดีครับ เมื่อเห็นเราให้ความสำคัญกับความรู้สึกของพี่น้องหรือของคนอื่นๆด้วย แต่บางครั้งการใส่ใจหรือให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนอื่น ก็นำความเจ็บปวดมาให้กับเราได้เหมือนกันครับ เมื่อเราอาจจะต้องเจอใครบางคนที่เวลาเราพยายามทำอะไรก็ตาม แต่ก็ไม่เคยชื่นชมเราเลย แต่พอเราทำผิดพลาดออกมา ก็ดันมาตำหนิเราซะได้ ผมว่าเราทุกคนก็คงเคยเจอคนแบบนี้กันทั้งนั้นครับ และนั่นคงทำให้เราเสียใจน่าดูถ้าต้องเจออีก เพื่อนของผมบอกว่า เวลาลูกค้าจะซื้อไส้กรอกสักชิ้น เขาไม่สนใจหรอกว่ามันผลิตออกมายังไง แต่เขาจะสนใจทันทีเมื่อซื้อกลับไปแล้วเจอว่ามันผลิตไม่ดี ผมเลยอยากหนุนใจผู้ฟังนะครับว่า อย่างที่ผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินมานั่นแหละครับ อย่าไปใส่ใจหรือให้ความสำคัญกับคำพูดคำวิจารณ์ของเขาเลยนะครับ เพราะเขาไม่รู้ว่าเราต้องผ่านอะไรมาบ้าง เราต้องอดทนกับอะไรบ้าง กว่าที่เราจะดำเนินชีวิตมาจนถึงวันนี้ ที่เราอาจจะทำดีมาตลอด แต่กลับมาพลาดครั้งนี้ครั้งเดียว แล้วเขาดันมาเห็นเข้าพอดี ไม่เป็นไรนะครับ เพราะต่อให้ใครไม่เห็นว่าเราต้องอดทน เราต้องพยายาม เราต้องฝืนกับชีวิตของเรามากแค่ไหน แต่ผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงดูเราอยู่นะครับ พระเจ้าทรงเห็นทั้งหมดว่าเราต้องยอมเสียสละอะไรบ้าง และผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงภูมิใจในตัวคุณมากเลยนะครับ ที่คุณผ่านอะไรมามากมายขนาดนี้ และยังคงยึดมั่นความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเสมอ ในพระคัมภีร์มีบอกกับเราครับ ถึงตอนที่พระเยซูทรงล้างเท้าให้เหล่าสาวก เป็นภาพที่พระองค์บอกว่าให้เราทำให้แก่กันและกัน พระองค์กำลังบอกว่านี่คือสิ่งที่พระองค์อยากให้เราทำต่อคนทุกคน ไม่ใช่แค่คนที่น่ารัก คนที่รักเราเท่านั้น และพระองค์ตรัสว่า เราวางแบบอย่างแก่พวกท่านแล้ว เพื่อให้ท่านทำเหมือนอย่างที่เราทำกับท่านด้วย เมื่อพวกท่านรู้อย่างนี้แล้วและประพฤติตาม ท่านก็เป็นสุข ที่พระเยซูสอนเราแบบนี้เพราะพระองค์อยากให้เราจดจ่อที่องค์พระผู้เป็นเจ้า และจดจ่อที่พระคุณของพระองค์นะครับ เพราะแม้แต่พระองค์เองก็ทรงทำให้เราดูเป็นแบบอย่างแล้วว่า ไม่ว่าพระองค์จะโดนดูถูก ข่มเหงกลั่นแกล้ง ถูกวิจารณ์ แม้กระทั่งถูกยั่วโมโหถูกหักหลัง แต่พระองค์ก็ยังมั่นคงในการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าตลอดชีวิตของพระองค์ ดังนั้น ไม่ว่าใครจะพูดจะวิจารณ์คุณยังไง ไม่ว่าใครจะคิดกับเรายังไง แต่พระองค์อยากให้เรารู้ว่า พระเจ้าทรงให้ความสำคัญกับการที่เราจะจดจ่อที่พระองค์มากกว่าครับ เพราะทุกครั้งที่เราทำดีทุกครั้งที่เราเสียสละ ที่เรายอมเจ็บปวดหรือกระทั่งยอมอับอายเพื่อผู้อื่น พระเจ้าทรงรู้พระองค์เห็นทั้งหมด และผมมั่นใจว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยในตัวคุณอย่างมาก ที่คุณเลือกจะไม่ใส่ใจกับคำวิจารณ์ใดๆแต่จดจ่อที่การทำเพื่อผู้อื่นและทำเพื่อพระองค์ ไม่ใช่ว่าพระเจ้าไม่ใส่ใจความรู้สึกของคุณนะครับ แต่พระเจ้าอยากสร้างคุณตกแต่งชีวิตของคุณจากพระสิริหนึ่งไปจนถึงความสมบูรณ์ในพระเยซูครับ พระเจ้ายุติธรรมครับ เพียงแต่พระเจ้ากำลังเปลี่ยนแปลงเราโดยใช้ความไม่สมบูรณ์จากเหตุการณ์ต่างๆเพื่อจะสร้างเราครับ ถ้าในวันนี้ผู้ฟังมีเรื่องที่ไม่สบายใจจากการถูกปฏิบัติอย่างไม่น่ารัก จากคำวิจารณ์ของคนอื่น และคุณไม่สามารถพูดหรือเล่าให้ใครฟังได้ คุณสามารถส่งข้อความเข้ามาระบายให้เราฟังทางเพจ CGNTV ไทยได้นะครับ และถ้ามีอะไรที่อยากให้เราอธิษฐานเผื่อก็สามารถทักเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับ เราอยากจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับผู้ฟังและช่วยให้ผู้ฟังสามารถหันกลับมาจดจ่อกับพระเจ้าได้อย่างเข้มแข็งนะครับ และอย่าลืมนะครับ มีเพียงองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าคุณต้องผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างกว่าจะมีวันนี้ได้ และคำวิจารณ์จากคนที่ไม่รู้จักคุณก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับท่าทีตอบสนองของคุณที่พระเจ้าทรงวางแบบอย่างเอาไว้ให้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคุณจะมีสันติสุขอย่างแน่นอนเมื่อคุณทำตามที่พระเยซูทรงสอนคุณ เพราะพระองค์รักษาพระสัญญาของพระองค์เสมอครับ และถ้าผู้ฟังชอบเรื่องราวดีๆก่อนนอนในคืนนี้ก็อย่าลืมแชร์ออกไปให้กับคนที่รู้จักหรือคนที่คุณรัก เพื่อเป็นการกล่าวราตรีสวัสดิ์ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการผลิตเรื่องราวดีๆก่อนนอนแบบนี้ออกมาให้ฟังกันอีกนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ